ส่วนการแต่งตั้งโยกย้ายทหารเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็มีรายงานว่าในส่วนของกองทัพนั้นมีการขยับลาย 5 เสือทบจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
ขณะที่รองปลัดกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันข้ามห้วยไปนั่งในตำแหน่งเลขาธิการสมช.นะคะ พร้อมทั้งผลักดันพลเอกวัลลภรักษเนาะเลขาธิการสมช.เป็นหนึ่งในบัญชีสวตามสัดส่วนของคสช.ค่ะ การจัดทำบัญชีโยกย้ายนายทหารระดับชั้นนายพลช่วงเดือนเมษายนนี้มีการโยกย้ายตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพบกเพื่อรองรับตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่กำลังมีการคัดเลือกโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีรายงานว่าพลเอกกู้เกียรติศรีนาคาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 20 รุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกจะขยับขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมแทนพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตารองปลัดกระทรวงกลาโหมที่ข้ามห้วยไปนั่งในตำแหน่งเลขาธิการสมช.ขณะที่พลเอกวัลลภรักษเนาะเลขาธิการสมช.ที่คาดว่าจะถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อสวตามสัดส่วนของคสช.นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าจะขยับพลโทณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้แม่ทัพภาคที่ 1 ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและให้พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพน้อยที่ 1 ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 ส่วนพลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะรองแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นแม่ทัพน้อยที่ 1 และโยกให้พลตรีสนิทชนกสังขจันทร์รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 ขณะที่ในส่วนของระดับ 5 เสือของเหล่าทัพอื่นก็ยังคงในตำแหน่งเดิมค่ะ